ภูทอก จุดชมวิวทะเลหมอกที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวเชียงคานมีลักษณะเป็นภูเขาสูง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงบนยอดภูเป็นที่ตั้งของสถานีคมนาคมเชียงคานและเป็นจุดชมวิวทิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ของอำเภอเชียงคานและลำน้ำโขงได้โดยรอบ ตั้งอยู่บนถนนสายเดียวกันกับแก่งคุดคู้ซึ่งห่างจากตัวอำเภอเชียงคานประมาณ สาม กิโลเมตร ใครที่ได้แวะมาเที่ยวเชียงคาน ไม่ควรพลาดการไปชมทะเลหมอกในยามเช้าที่นี่ นอกจากนี้ภูทอกยังเป็นจุดชมวิวชมความงามของแม่น้ำโขง เมืองสานะคามและแก่งคุดคู้ได้อย่างชัดเจน ส่วนทะเลหมอกนั้นจะเจอมากน้อยหรืออาจจะไม่เจอเลย ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวัน การเดินทาง จากตลาดเชียงคานใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่ง ไปทางอ ปากชม เมื่อผ่านทางแยกเข้าแก่งคุดคู้ไปไม่ไกล จะพบทางแยกขวามือปากทางมีป้ายสถานีคมนาคม เชียงคานสู่เส้นทางขึ้นยอดภูทอก โดยต้องจอดรถไว้ที่ปากทางขึ้นภูทอก และให้ใช้บริการรถสาธารณะที่ทางอำเภอเชียงคานได้จัดไว้ ค่าโดยสารประมาณคนละ ยี่สิบห้า บาท ที่ตั้ง ที่อยู่อำเภอเชียงคาน เลย รวบรวมข้อมูลโดย นางสาวปวีณาวงศ์ประมวล นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นักศึกษาฝึกงานที่บริษัท เมจิกออนทัวร์จำกัด ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดทำโดย บริษัทเมจิกออนทัวร์จำกัด